ไม่หลับโอ้คืออะไร
ไม่หลับอูเหมียน เพลงที่ไม่ต้องหลับ <laughs> คืออะไรเพลงไม่ต้องหลับ หมายถึงว่าสามารถทำไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องหลับต้องนอน
อืม
อูเหมียนเออ นั่นหมายความว่าเขากำลังสื่อว่าตอนเนี้ยการที่เห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้ที่สวยงามมันเหมือนกับการที่เธอปรากฏตัวออกมามันทำให้ฉันรื่นรมแล้วอยู่กับมันได้โดยที่ ไม่ต้องหลับต้องนอน อืม ฉันสามารถร้องเพลงนี้ไปได้เรื่อยๆเลย เราจะตีความไอ้เกินนี่เป็นเกินเดียวกับที่เขาไปเรียนมาก็ได้นะเขาบอกเขาฝึกเพลงมาตั้งเยอะแยะเนี่ยนะเออเขาสามารถร้องไปได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องหลับต้องนอน เขาสามารถชื่นชมความงามตรงเนี้ยได้เรื่อยๆเลยโดยไม่ต้องหยุดพักเลย ว่าง่ายเขาสามารถที่จะ เป็นติ่งไอ้เต้าเนี่ยได้ตลอดไป อืม ไปไปไปมาเริ่มไม่เศร้าแล้วเนาะ <laughs> จากความเศร้าๆตอนนี้เริ่มไม่เศร้าแล้ว ดูมีความติดแตกนิดนึง มาประโยคสุดท้ายดีกว่าประโยคสุดท้าย ไปที่ใครดีอ่ะ พี่เอียงกลับมาแล้วพี่เอียงมา จบให้หน่อย
听风说人间情意难测，终成匆匆过客。
อ๋อ情字
情
字情字
啊情字
难测嗯情字难测อ่ะแปลว่าอะไรดี
อืม ได้ยินลมบอกว่าคนเรา
โอเค
หนันเชื่อนี่คืออะไร
เออ อย่างแรกเลย
ความรักของคนเรานี่ใช่ไหม
เออเออเออเป็นไง
ยากที่จะสละทิ้งไหม
测
เชื่อนี่คือ
测就是猜猜测猜
ทะลุทะลุทะลวง
no no
เจาะไม่ใช่
猜猜
คาดเดา
คาดเดา
คาดเดาอ๋อ
เออ
อ๋อ
难测就是难猜
อืมอืม
อืม เป็นไงจงเฉิงชง